สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยฮานอยนะครับผมสูตรสองตัวรูดนะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ สอง นะครับผม สองกับเจ็ด สำหรับสองนะครับผมจะมีสอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง หก แล้วก็สอง แปด นะครับผม เจ็ดจะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า และก็เจ็ด หก นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ห้า ห้า แล้วก็เจ็ด เจ็ด สามตัวนะครับผมจะมีหก สอง สี่ หนึ่ง สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง แล้วก็แปด เจ็ด สี่ นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ